สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็มี พระเครื่องนะครับหลวงปู่แผ้วปวโรนะครับ แล้วก็ตะกรุดมานิดนึงนะครับพี่ๆนะท่านใดที่ตามหาอยู่นะครับ เป็นตะกรุดพระพายสะกดทับนะครับ ออกวัดหนองพงนกปีห้าศูนย์นะครับ เข้าพิธีใหญ่นะ พิธีจักรพรรดิมหาตาธิราชร้อยแปดคณาจารย์ปลุกเสกนะครับนะเป็นแบบพิมพ์เล็กนะพี่ๆนะดอกเล็กนะครับ ความยาวประมาณสองนิ้ว นะครับ ความยาวประมาณสองนิ้วนะ นี่นะทั้งสองฝั่งนะครับ อ่าก็จะตอกโค้ดเป็นปวโรห้าศูนย์แบบนี้ทั้งสองฝั่ง นะครับนะท่านใดตามหาอยู่พี่ๆวันนี้ผมได้มาแล้วนะครับนะขอเปิดราคาเดิมพี่ๆนะครับ เพราะว่าต้นทุนก็ได้มาไม่สูงมากนะเอาสองร้อยบาทส่งให้ฟรี นะครับ สองร้อยบาทจัดส่งฟรีนะครับ ไม่มีบวกค่าส่งเพิ่มนะพี่ๆนะ นี่ นะครับได้มาจำนวนห้าดอกด้วยกันพี่ๆนะครับ เอาสองร้อยห้าสิบ นะครับสองร้อยห้าสิบบาทเป็นราคาพร้อมจัดส่งนะครับนะ แล้วก็มาชมกันที่รุ่นต่อไปพี่ๆนะครับ เป็นรูปหล่อนะรูปหล่ออายุหนึ่งร้อยสองปีนะครับหลวงปู่แผ้วปวโรนะพระรุ่นนี้เพิ่งออกมาเมื่อไม่นานนี้เองนะครับ เป็นพระรูปหล่อนะครับ อันนี้ผมเช่ามาสภาพนี้เลยพี่ๆนะครับเลี่ยมสีแดงนะเลี่ยมผ่านการใช้งานมานิดนึงพี่ๆนะพระเพิ่งออกนะครับ ถือว่ายังใหม่อยู่พี่ๆนะครับ องค์นี้ขอเปิดราคานะ เอาสี่ร้อยบาทนะครับ เอาสี่ร้อยบาทพร้อมจัดส่งนะครับสี่ร้อยบาทพร้อมจัดส่งนะครับ สภาพถือว่า ใช้ได้นะครับนะ เพราะว่าพระเพิ่งออกพี่ๆนะครับ เอาสี่ร้อยบาทนะครับนะสี่ร้อยบาทเป็นราคาพร้อมจัดส่ง นะครับ ท่านใดยังไม่มีนะ เช่าหาได้เลยพี่ๆนำไปห้อยขึ้นคอได้เลยนะสี่ร้อยบาทพร้อมส่ง นะครับนะ มีแค่องค์เดียวเท่านั้นนะครับนะ วันนี้ได้มาหนึ่งองค์นะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ เป็นพระปิดตาตะกรุดเข่านะเหลืออยู่อีกหนึ่งองค์พี่ๆนะครับ คลิปที่แล้วคลิปก่อนหน้านี้ผมเอามาเปิดราคาอยู่สามองค์นะ เข้าใจว่าหมดแล้วพี่ๆบังเอิญนะเจออยู่อีกหนึ่งองค์นะครับ อยู่ที่บ้านนะครับนะเปิดราคาเดิมพี่ๆเอาสามอ่าขออภัยนะครับ เอาสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับนะถ้าสามร้อยนี่หลุดเลยพี่ๆนะครับ เพราะว่าได้พระเลี่ยมไปด้วยนะเอาสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ เป็นราคาพร้อมจัดส่งนะครับนะสี่ร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งนะครับ พระปิดตาตะกรุดเข่าพิมพ์เล็กนะครับนะออกวัดกำแพงแสนปีห้าศูนย์นะครับนะ ขนาดกำลังสวยเลยพี่ๆนะครับ สภาพนี้ถือว่าน่ารักดีนะครับ เอาสี่ร้อยห้าสิบบาทพร้อมจัดส่งนะครับ มีเหลือแค่หนึ่งองค์เท่านั้นนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ รูปหล่อรุ่นสำลิดผลนะครับ หรือว่ารูปหล่อรุ่นสิบล้อนะครับ ที่ชาวบ้านชอบเรียกกัน นะครับนะทั้งหมดจะมีสองพิมพ์ด้วยกันพี่ๆมีพิมพ์แบบรัดประคตเอว แล้วก็ไม่รัดประคตเอวนะครับ วันนี้ผมได้มาหนึ่งองค์นะครับ แบบ แบบไม่รัดไม่รัดประคตเอว นะครับนะปัจจุบันนี้ถือว่าเป็นพระที่หายากมากๆเลยพี่เนื่องจากว่าพระมีประสบการณ์ค่อนข้างสูงนะครับแต่ราคาเนี่ยอยู่ในหลักร้อยพี่ๆนะครับราคาเนี่ยจับต้องได้นะครับสภาพนี้ผมเช่ามาถือว่าสภาพน่ารักนะพี่ๆนะสภาพน่ารักดีนะครับแต่ผมจะเปิดหย่อนให้นะปกติแล้วนะครับผมจะเปิดราคาอยู่ประมาณ สี่ถึงหกร้อย บาทนะครับแล้วแต่บางช่วงจะได้มาด้วยนะครับแต่องค์นี้นะเอาแบบแบ่งปันพี่ๆนะครับผมได้มาราคาไม่แพงมากนะเปิดราคาเลยเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะครับสามร้อยห้าสิบบาทเป็นราคาพร้อมจัดส่งนะครับพี่ๆนะไม่มีไม่มีบวกค่าส่งนะครับแล้วก็ไม่มีเงินอ่าขออภัยนะครับไม่มีเก็บเงินปลายทางนะครับโอนและจัดส่งเท่านั้นนะครับมีกล่องเดิมให้ด้วยพี่ๆนะครับนี่นะรุ่นสำริดผลนะครับออกวัดกำแพงแสนปีสี่สามนะครับพระดีปีลึกมีประสบการณ์ราคาหลักร้อยราคาจับต้องได้นะครับนะท่านใดเช่าไปก็ห้อยห้อยขึ้นคอได้เลยพี่ๆนำไปเลี่ยมห้อยขึ้นคอสบายใจได้เลยนะครับหรือว่าเอาไว้ติดตรงหน้ารถก็ได้นะครับนี่พระดีหายากพี่ๆราคาถือว่าราคาถูกมากๆนะครับรับประกันพระแท้ให้ทุกรายการนะพี่ๆนะเขย่ามีเสียงด้วยนะเขย่ายังมีเสียงนะครับได้มาแค่หนึ่งองค์เท่านั้นนะครับนะราคานี้เน้นใช้พุทธคุณพี่ๆเอาสามร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งแล้วก็ได้กล่องเดิมไปด้วยเลยนะครับนะแล้วก็ต่อไปนะครับเหรียญลายเซ็นนะครับเหรียญลายเซ็นโค้ดเฮงเฮงรวยรวยพี่ๆนะวันนี้ได้มาอีกหนึ่งองค์นะครับแต่องค์นี้นะผิวเปิดเยอะมากพี่ๆแจ้งตรงๆนะในคลิปอาจจะเห็นไม่ชัดนะครับแต่ผิวเปิดนะโดนโดนนิ้วมือนะครับอันนี้เดินตลาดเจอพี่ๆเดินสนามเจอมาหนึ่งองค์นะครับตอนทำบุญวัดราคา หนึ่งพัน บาทพี่ๆนะครับทำบุญวัดราคา หนึ่งพัน บาทนะองค์นี้ผมเปิดราคาหย่อนสวยให้นะครับเนื่องจากว่าตอนที่ผมเช่ามาก็ราคาไม่ได้สูงมากนะครับเพราะว่าพระก็หย่อนสวยพี่ๆนะแจ้งกันตรงๆนะครับใบหน้าของท่านก็จะมีแบบคราบแบบดำๆติดอยู่พี่ๆนะครับองค์นี้เอาสามร้อยแปดสิบบาทนะครับส่งให้ฟรีนะเอาสามร้อยแปดสิบบาทนะครับส่งให้ฟรีไม่มีบวกค่าส่งเพิ่มพี่ๆนะครับนะไม่มีแตกไม่มีลานถือว่าโอเคนะครับนะอ่าราคานี้เน้นใช้พุทธคุณนะครับไม่มีกล่องนะพี่ๆนะอันนี้ผมเดินสนามนะครับได้มาหนึ่งองค์นะครับได้มาไม่แพงมากเพราะว่าพระเนี่ยโดนสัมผัสมาพี่ๆนะครับอันนี้ผมซีลใหม่นะเอาสามร้อยแปดสิบบาทนะครับราคานี้เน้นใช้พุทธคุณนะครับด้านล่างก็จะเป็นลายเซ็นขององค์หลวงปู่แผ้วปวโรนะครับตอกเป็นปะอ่าปวโรบริเวณสังกติด้านล่างตอกคำว่าพิเศษนะครับนะแล้วก็ด้านหลังเป็นโค้ดเฮงเฮงรวยรวยนะครับนี่สภาพนี้ถือว่าน่ารักดีนะครับที่ระลึกอายุเก้าสิบแปดปีนะครับเป็นยันสวนนะครับนะก็ออกช่วงปีหกสามนะครับของวัดรางหมันนะครับพี่ๆนะเอาสามร้อยแปดสิบนะครับนะพร้อมจัดส่งนะครับแล้วก็ต่อไปนะครับนะ วันนี้ได้มานะครับเหรียญเจริญพรนะครับเป็นเหรียญเจริญพรล่างเนื้อเงินพี่ๆนะครับสภาพนี้สวยเลยนะครับสภาพสวยเลยนะนี่นะครับจมูกโด่งๆนะครับ อ่านี่เหรียญแท้นะครับลักษณะของเหรียญแท้นี่ก็จะเป็น ลายขนแมวนะครับหรือว่าเส้นสายฝนเนี่ยเต็มองค์พระเลยพี่ๆลองหาพลิกหาแสงดูนะครับแท้ดูง่ายนะแต่เก๊ก็มีนะครับพี่ๆนะนี่เช่าหาต้องระวังนี่ด้านหลังเห็นไหมครับจะเป็นเส้นแบบสายฝนวิ่งอยู่ นะนี่นะครับเห็นไหมครับ อ่าแต่ที่สำคัญนะองค์นี้ได้เลขสามหลักเลยพี่ท่านใดชื่นชอบนะครับนะ ได้เลขสามหลักนะครับ หก สามศูนย์นะครับเลขหกสามศูนย์นะครับด้านบนพิเศษตรงกลางเป็นยันสวนนะครับเป็นยันประจำตัวขององค์หลวงปู่แผ้วปวโรนะครับสภาพนี้สวยมากเลยพี่อันนี้ซีลเดิมจากวัดเลยนะแล้วก็มีกล่องเดิมให้นะครับพระอยู่ในกล่อง นอนอยู่ในซีลเดิมกล่องเดิมแบบนี้ นะครับอันนี้ขอเปิดราคาจองวัดนะครับพี่ๆนะขอ สามพันห้าร้อย นะครับนะ ขอ สามพันห้าร้อย พร้อมจัดส่งนะครับราคานี้ได้รับไปนะพระสวยแน่นอนพี่ๆนะครับพระสวยแน่นอนนะครับได้เลขสามหลักนะครับปกติแล้วเวลาเจอก็จะเจอเป็นเลขสี่หลักทั่วไปพี่ๆเลขสามหลักในส่วนใหญ่นะ หลายๆท่านเขาก็เก็บ ยาวๆเลยนะครับไม่ค่อยเอามาเปิดกันนะวันนี้ผมได้เลขสามหลักมานะครับหกสามศูนย์นะครับหกสามศูนย์นะ นี่นะครับเลขถือว่าสวยนะศูนย์ถ้าตัดออกก็เท่ากับว่า เลขหกเลขสามรวมรวมกันได้เก้านะ อ่าประมาณนี้พี่ๆนะครับขอ สามพันห้าร้อย พี่ๆเป็นราคาจองวัดนะครับนะขอ สามพันห้าร้อย พร้อมจัดส่งนะครับองค์นี้นะผมเช่ามาก็สู้ราคามันเหมือนกันพี่ๆเพราะว่า พระนี่สวยจริงๆนะครับนะเอา สามพันห้าร้อย พร้อมส่งนะครับ แล้วก็ต่อไป นะครับนะเป็นเหรียญ เสมาเก้ายอดนะครับพี่ๆเนื้อเงินนี่หายากมากๆนะครับหรือว่าเสมามหามงคลแปดสิบเก้านะครับรุ่นนี้ออกวัดหนองพงนกนะครับปีห้าสี่พี่ๆนะครับเนื้อเงินนี่หายากมากๆนะครับและที่สำคัญนะ องค์นี้ผมได้มาเลขสามหลักด้วยนะครับแล้วก็ ซีลเดิมจากวัดนะครับซีลเดิมจากวัดพระไม่เคยโดนอากาศเลยพี่ๆนะครับนอนอยู่ในซีลเดิมแบบนี้ นะครับอันนี้เจ้าของท่านเดิมเขาเขียนเขาเขียนไว้นะครับว่าเป็นเลขนะเลขตามนี้เลยพี่ๆหนึ่งห้าแปด นะครับนี่ ซีลเดิมจากวัดนะครับหนึ่งห้าแปด นะครับนะมหามงคลแปดสิบเก้าวัดหนองพงนกนะครับนครปฐมแล้วก็ตรงกลางก็จะเป็น ยันเก้ายอดนะครับต่อโค้ดปาวโลนะสองฝั่งนี่ซ้ายและขวาแบบนี้ นะครับสวยงามเลยนะครับท่านใดชื่นชอบแบบพระแบบ เดิมๆนะครับนอนอยู่ในซีลเดิมแล้วก็มีกล่องเดิมให้พี่ๆนี่ สภาพสวยงามเลยนะ ผมเปิดราคาแบบเอาแบบจับต้องได้นะพี่ๆนะ เอาพันเก้าพี่ๆพระเนื้อเงินได้มาแค่หนึ่งองค์เท่านั้น นะครับเอา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับเป็นราคาพร้อมจัดส่งพี่ๆนะเอา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับนะ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทพร้อมจัดส่งนะครับมีแค่ หนึ่งองค์นะครับหายากมากๆพี่ๆนะหายากทุกองค์เลยนะจะเป็นเนื้อทองแดงเนื้อฝาบาทก็หายากมากนะครับ รุ่นนี้วันนี้ได้เนื้อเงินมาหนึ่งองค์นะครับ เอา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทพี่ๆอันนี้เนื้อเงินนะครับนะ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทพร้อมจัดส่งนะครับได้เลขสามหลักไปเลยนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ นำเสนอเลยพี่ๆองค์นี้นะ เหรียญปราบไพลีนะครับผมได้มา เป็นโค้ดเป่าวโลพี่ๆหายากมากโค้ดเป่าวโลนี่หายจากมือผมไปร่วมปีเลยพี่ๆนะครับปกติแล้วผมจะมีเป็นโค้ดกอไก่นะ วันนี้ผมได้โค้ดเป่าวโลมาหนึ่งองค์นะครับโค้ดเป่าวโลนี่สร้างน้อยนะครับสร้าง หกพัน เหรียญเท่านั้นนะครับถ้าเป็นโค้ดโค้ดกอไก่เนี่ยจัดสร้างทั้งหมด สองหมื่นสี่พัน เหรียญนะครับโค้ดเป่าวโลเนี่ย หกพัน เหรียญนะครับนี่มีห่วงเดิมให้สภาพสวยพี่ๆนะครับสภาพนี้สวยเลย ตรงด้านหน้านะครับนี่นะ อ่าสภาพสวยๆนะครับผมขอเปิดราคานะผมเอาแบบแบ่งปันเลยพี่ๆโค้ดเป่าวโลปกติแล้วราคาไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน นะ องค์นี้ผมได้มาไม่แพงมากพี่ๆนะ ผมเอาเก้าร้อยบาทนะครับองค์นี้เอาเก้าร้อยบาทเป็นราคาพร้อมจัดส่งนะครับ อันนี้เป็นอ่าราคาเท่ากับโค้ดกอไก่ของผมเลยนะครับพี่ๆนะส่วนโค้ดกอไก่ของผมนะครับ มันจะเป็นทุนเก่าพี่ๆนะครับจะเป็นทุนเก่านะอันนี้คือผมได้มาไม่แพงมากพี่ๆขอเปิดราคาแบบ ไม่แพงเช่นเดียวกันนะครับพี่ๆปกติราคาไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน ถ้าเป็นโค้ดเป่าวโลนะ อันนี้ผมเอาเก้าร้อยพี่ๆนะครับเอาเก้าร้อยบาทส่งให้ฟรีนะหายากมากนะครับโค้ดเป่าวโลปกติแล้วเจอแต่กอไก่นะครับนี่สภาพถือว่าสวยนะเอาเก้าร้อยบาทพี่ๆนะครับเก้าร้อยบาทพร้อมจัดส่งนะด้านหลังเนี่ยพุทธศิลป์ดูสวยงามเข้มขลังมากๆนะครับเป็นหนุมานเชิญธง นะครับนะนี่นะครับโค้ดเป่าวโล เอาเก้าร้อยบาทพร้อมส่งนะครับได้มาแค่องค์เดียวเท่านั้นนะครับนะ อ่าแล้วก็ต่อไป นะครับเหรียญคอน้ำเต้านะครับเป็นเหรียญคอน้ำเต้ารุ่นแรกเลยนะครับของวัดกำแพงแสนนะออกปีสี่หก นะครับพระดีปีลึกราคาหลักร้อยนะปัจจุบันก็หายากนะครับไม่ค่อยพบเจอนะได้มาสององค์พี่ๆนะครับเนื้ออัลปาก้า นะสวยเดิมนะครับสภาพสวยเดิมทั้งคู่เลยนะเอาราคาแบบจับต้องได้พี่ๆเอาสี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาทผมส่งให้ฟรีนะไม่มีบวกค่าส่งเพิ่มนะครับลักษณะของเหรียญก็จะเป็น รูปเหมือนหลวงปู่แผ้วปวโรนะครับนะครึ่งองค์หันข้างไปทางด้านซ้ายมือของผมนะครับนะ ท่านหลับตาเหมือนท่านกำลังอธิษฐานจิตเลยพี่ๆนะครับนี่แล้วก็มีห่วงเดิมให้นะครับเปิดราคาสี่ร้อยบาทพี่ๆนะครับองค์ละสี่ร้อยบาทพร้อมจัดส่งนะครับนี่ด้านหลังนะ เขียนว่าเหรียญโภคทรัพย์นะครับมั่งมีสีสุขเจริญรุ่งเรืองนะครับวัดกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะครับนะสวยงามนะครับ อันนี้เหรียญสวยเลยนะครับเจ้าของท่านเดิมเก็บดีมากๆนะครับนี่นะ เอาสี่ร้อยบาทนะครับนะเอาองค์ละสี่ร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับไม่มีบวกค่าส่งนะครับแล้วก็ไม่มีเก็บเงินปลายทางนะครับพี่ๆนะ อ่าโอนแล้วจัดส่งเท่านั้นนะครับสี่ร้อยบาทพร้อมจัดส่งนะครับแล้วก็ต่อไปนะครับเหรียญคอน้ำเต้าเช่นเดียวกันนะครับแต่องค์นี้ก็จะเป็นเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับ เป็นเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับสภาพดูสวยงามอ่าขออภัยนะครับอันนี้เป็นเส้นผม ไม่ใช่รอยลานนะครับพี่ๆนะอ่ะนี่นะครับชมกันต่อนะมีห่วงเดิมให้นะครับเนื้อทองแดงกระไหลทองนี่เอาสามร้อยพี่ๆนะครับเอาสามร้อยบาทนะครับนะสามร้อยบาทเป็นราคาพร้อมจัดส่งนะครับนี่สวยงามเลยนะครับ สามร้อยบาทพร้อมจัดส่งนะครับสำหรับเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับส่วนอัลปาก้าสี่ร้อยนะครับอัลปาก้านี่จะเป็นองค์นี้นะครับสี่ร้อย ส่วนองค์นี้เอาสามร้อยพร้อมส่งนะครับ แล้วก็วันนี้ได้มาอีกหนึ่งองค์พี่ๆนะท่านใดไม่ทันในรอบก่อนๆนะครับอันนี้ผมเช่ามาสภาพนี้เลยนะครับเป็นเหรียญป่าตาลนะครับขององค์หลวงปู่แผ้วปวโรนะครับออกวันคล้ายวันเกิดของท่านนะครับพี่ๆนะด้านในเนี่ยถือว่าพระสวยนะด้านในถือว่าพระสวยนะครับอันนี้เลี่ยมผ่านการใช้งานมาเก่านิดนึงพี่ๆนะครับแจ้งกันตรงๆนะ เลี่ยมผ่านการใช้งานมาเก่านิดนึงนะครับแต่โดยรวมแล้วก็ถือว่าท่านใดเช่าไปก็ห้อยได้อยู่พี่ๆนะครับยังห้อยขึ้นคอได้อยู่นะแต่เก่านิดนึงนะครับแจ้งกันตรงๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นคราบบล็อกบ้างบางๆถือว่าเป็นเรื่องปกติพี่ๆนะครับนะนี่เจ็ดพฤศจิกายนสองห้าห้าสี่นะครับตรงกลางก็จะเป็นยันสภาพนี้มองว่าสวยนะครับพี่ๆสภาพนี้ถือว่าสวยนะครับนี่ด้านหน้านี่สวยเลย ตอกเป็นโค้ดดาวบริเวณสังกติแล้วก็มีผอพึ่งอยู่ด้านในนะครับอ่าประมาณนี้พี่ๆนะครับขอเปิดราคาห้าร้อยบาทนะองค์นี้นะครับเหรียญปาดตานะครับออกวันคล้ายวันเกิดหลวงปู่แผ้วปวโรปีห้าสี่ นะครับปัจจุบันนี่ก็สิบกว่าปีแล้วพี่ๆนะครับเอาห้าร้อยบาทเป็นราคาพร้อมจัดส่งนะครับได้มาแค่หนึ่งองค์นะเหรียญปาดตาลของในวันนี้ นะครับอ่ะแล้วก็ต่อไปพี่ๆนะครับเหรียญ ตอนนี้หายากมากๆนะครับเหรียญใบสาเกนะ วันนี้ผมได้เนื้อทองฝาบาทมาหนึ่งองค์พี่ๆถ้าพี่ๆหลายๆท่านนะตามช่องผมมานานนะสังเกตได้เลยว่าพระที่เป็นเนื้อทองฝาบาทเนี่ยผมแทบจะไม่เช่าเลยพี่ๆเพราะว่านะผมอันนี้ส่วนตัวผมนะครับพี่ๆนะผมเคยเช่านะสมัยก่อนนะ พระเนี่ยมีรอยแตกลานค่อนข้างเยอะพี่ๆนะครับพระเนี่ยผมเจอจนแบบผมกลัวไปเลยนะสำหรับ เนื้อทองฝาบาทนะครับผมเจอแล้วแบบผมไม่กล้าเช่านะบางครั้งตอนผมเช่าอยู่ในสนามหรือว่าเดินอยู่ในตลาดพระนะครับถ้าผมเจอนะ ผม ตอนที่ดูอ่ะพี่ๆตอนที่เช่าอยู่อ่ะ ไม่เห็นนะไม่เห็นรอยลานนะครับแต่พอกลับมาถึงบ้านกลับมาเช็คพระที่บ้านอีกทีหนึ่งนะ ผมเจอรอยลานทุกรอบเลยพี่ๆจนแบบผมกลัวไปเลยนะครับผมไม่กล้าเช่าเลย นะผมไม่กล้าเช่าแบบเนื้อทองฝาบาทเลยนะครับแต่ในวันนี้นะ ผมมีทองฝาบาทมาเปิดราคานะครับพี่ๆนะอันนี้ตอนผมเช่าเนี่ยผมดูนานมากๆพี่ๆนะไม่ได้พิจารณาเหรียญแท้นะพี่ๆนะพิจารณา อ่ารอยแตกลานนะครับไม่มีแน่นอนพี่ๆผมรับประกันเลย แล้วที่ผมเช่ามาในวันนี้นะครับเป็นซีนเดิมจากวัดพี่ๆอันนี้ออกวัดรางหมันปีห้าห้าเนี่ยปัจจุบันนี้สิบกว่าปี นอนอยู่ในซีนเดิมแล้วก็มีกล่องเดิมนะครับพี่ๆนะ เนื้อทองแดงนี่ว่าหายากแล้วพี่ๆปัจจุบันนะวันนี้ผมได้ ทองฝาบาทมาหนึ่งองค์นะครับสภาพสวยเลยพี่ๆนะไม่มีแตกไม่มีลานแน่นอนพี่ๆผมรับประกันเลยถ้าพี่ๆได้ไปแล้วเจอรอยแตกรอยลานนะเอามาคืนผมได้เลยพี่ๆ นะครับส่วนตัวผมนี่ผมกลัวมากๆพี่ๆนะเนื้อทองฝาบาทขององค์หลวงปู่แผ้วปวโรเนี่ยพระจะมีรอยลานค่อนข้างเยอะนะ อันนี้แจ้งตรงๆพี่ๆนะครับอันนี้แบบผมดูละเอียดเลยพี่ๆก่อนเดินออกจากสนามนะ นี่ก่อนจ่ายตังค์นะครับผมดูแบบละเอียดมากๆพี่ๆนี่สวยงามนะครับ อ่านี่นะครับผิวแบบสวยๆเลยนะครับผมดูนานมากๆนะไม่มีแน่นอนพี่ๆไม่มีแตกไม่มีลานแน่นอนนะ อ่านี่จมูกโด่งสวยเต็มนะครับขอเปิดราคาเลยพี่ๆนะเอา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ เอา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทพร้อมจัดส่งนะครับนะใช้คำว่าสวยกริบได้เลยพี่ๆองค์นี้นะครับฉลองอายุเก้าสิบปีหลวงปู่แผ้วปวโรนะครับนี่สวยมาก แล้วก็ตอกเลข serial number นะครับ หนึ่งเก้าเก้าแปดนะครับหนึ่งเก้าเก้าแปดนะเลขสวยเลยนะครับ อ่าเก้าสิบปีวัดรางหมันนะครับนะสภาพนี้ถือว่าสวยเลยพี่ๆนะครับถือว่าเป็นแบบฟอร์มแชมป์ได้เลยนะครับเอา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทพี่ๆนะครับสวยแน่นอนนะไม่มีแตกไม่มีลานนะครับรับประกันให้ด้วยนะครับนะเอาเก้าร้อยบาทพร้อมส่งนะครับนานๆครั้งพี่ๆนะครับพี่ๆถึงจะได้เห็นนะว่าผมเช่าทองฝาบาทมาสักหนึ่งองค์นะวันนี้ก็ได้มาแล้วนะครับเอา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทพร้อมส่งนะครับแล้วก็อีกหนึ่งองค์ผมได้มาพร้อมกัน ทองฝาบาทเหมือนกันพี่ๆนะผมได้มาพร้อมกันเลย นะครับนี่เหรียญสะดุ้งกลับนะครับปีห้าสี่นะองค์นี้ผมได้มาไม่แพงนี่พี่เหรียญสะดุ้งกลับเนี่ยถือว่า อ่าเป็นพระหลักนะครับพี่ๆนะหลายๆท่านไม่ทราบนะครับเพราะว่าหลายๆท่านนี่ชื่นชอบนะเหรียญสะดุ้งกลับนะครับชื่อรุ่นดีเป็นมงคล นะครับสะดุ้งกลับนะครับกลับร้ายให้กลายเป็นดีนะครับจากดวงซวยให้กลายเป็นเฮง นะครับนะเก็บกันยาวๆเลยพี่ๆนะพระรุ่นนี้ไม่ค่อยพบเจอนะครับไม่ค่อยพบเจอนะแล้วที่สำคัญนะผมได้เลขสามหลักมานะครับสี่ ศูนย์ห้า นะครับ สี่ศูนย์ห้า ออกวัดรางหมันปีห้าสี่ นะครับหลวงปู่แผ้วปวโรเต็มองค์นะครับอยู่ตรงกลางเหรียญนะครับเป็นเนื้อทองฝาบาทเหมือนกันนะครับไม่มีแตกไม่มีลานพี่ๆนะผมเช็คแบบละเอียดเลยอันนี้ผมเช่ามาเพราะว่าความหายากพี่ๆนะครับเช่ามาเนี่ยเพราะว่าความหายาก นะครับปกติแล้วทองฝาบาทนี่ผมกลัวมากๆพี่ๆผมแจ้งตรงๆเลยนะ ผมกลัวในการเช่ามากๆนะครับส่วนใหญ่เนี่ยผมจะไม่ค่อยเช่าเลยสำหรับ เนื้อทองฝาบาทนะครับอันนี้ผมเช็คละเอียดมากๆพี่ๆไม่มีแตกไม่มีลานแน่นอนนะครับพี่ๆเช่าไปสบายใจได้เลยนะครับเช่าพระจากผมสบายใจอุ่นใจได้เลยนะครับเนื้อทองแดงพี่ๆผมเปิดราคาอยู่แปดร้อยนะ เนื้อทองฝาบาทผมเอาเก้าร้อยบาทพี่ๆนะราคาเกือบเท่าทองแดงเลย นะครับแล้วก็ได้เลขสามหลักนะพระสวยจมูกโด่งสวยเต็มพี่ๆนะครับนะพระสวยๆนี่ เหรียญหายากๆนะครับนะ อ่าสวยแน่นอนพี่ๆสวยแน่นอนนะครับ นี่ นะให้ดูหลายๆมุมนะครับนะสวยแน่นอนนะครับ เอา เก้าร้อยบาทส่งให้ฟรีนะครับราคาเกือบเท่าทองแดงนะพี่ๆนะราคาเกือบเท่าทองแดงนะครับ เอาเก้าร้อยบาทเป็นราคาพร้อมจัดส่งนะครับนะ นี่เหรียญสะดุ้งกลับนะครับกลับร้ายให้กลายเป็นดีนะครับจากดวงสวยให้กลายเป็นเฮงนะ ส่วนด้านหลังตรงกลางเป็นยันนะครับที่ระลึกสร้างวิหารนะครับนี่สวยงามนะครับ อ่าได้มาแค่หนึ่งองค์อันนี้ผมก็เช่ามาสภาพนี้เลยพี่ๆนะเลี่ยมผ่านการใช้งานมาแต่ด้านในเนี่ยพระสวยนี่ผมเช่ามาพร้อมกัน เป็นเนื้อทองฝาบาทแต่องค์นี้นี่สวยจริงๆพี่ๆนะใบสาเกนี่สวยจริงๆนะ นี่นะครับเอาเก้าร้อยบาทพร้อมส่งนะสำหรับเหรียญสะดุ้งกลับพี่ๆนะครับนะสำหรับในวันนี้นะครับผมก็ขอฝากไปเพียงเท่านี้นะครับผิดพลาดประการใดขออภัยพี่ๆทุกท่านมาณที่นี้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ